สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจสอบอนุกรมในแต่ละข้อต่อไปนี้ ว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกกันค่ะ วิธีทำจากโจทย์ 2 ลบ8ส่วน3บวก32ส่วน9ลบ128ส่วน27บวกจุดจุดจุดบวก2คูณลบ4ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1บวกจุดจุดจุดค่ะ เป็นอนุกรม เลขาคณิต ที่มี a1 เท่ากับ2และ a1 หาได้จากพจน์ที่1ค่ะ และ r เท่ากับพจน์ที่2หารพจน์ที่1เท่ากับ8ส่วน3หาร2เท่ากับลบ4ส่วน3ค่ะ พิจารณา ค่าสมบูรณ์ของ r เท่ากับลบ4ส่วน3จะได้4ส่วน3ค่ะ ซึ่งมากกว่า1ค่ะ จะได้ว่าลิมิต S n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ไม่มีค่าหรือหาค่าไม่ได้ค่ะ เพราะค่าสมบูรณ์ของ r เท่ากับ4ส่วน3ซึ่งหารกันได้มากกว่า1ค่ะ ดังนั้น อนุกรม 2 ลบ 8 ส่วน 3 บวก 32 ส่วน 9 ลบ 128 ส่วน 27 บวก จุดจุดจุด บวก 2 คูณ ลบ 4 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ 1 บวกจุดจุดจุด เป็นอนุกรมลู่ออกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจบ้างไหมเอ่ย แล้ววันนี้เราขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ